ดูด่วนๆครับ อาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ วิ่งบนตัวเดียวเข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครับผมเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของอาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับ ชุดจับคู่บนอย่างเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมเนาะ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูวิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋ก่อนนะครับ <coughs> วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋ครับ เข้ามาแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ครับผมเนาะ 11 งวดติดต่อกันครับ งวดที่ 12 ครับ ให้ 1 1 ลงล่างครับ เลขออกที่ 16 ล่างครับ บน 706 ครับ แล้วก็ 17 ครับผมเนาะ 17 มกราคมครับ ให้ 2 ครับ จับคู่เข้าที่ 72 ตรงๆ ครับผมเนาะ ของอาจารย์ตี๋ครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ ให้ 8 ครับ 8 ลงล่างนะครับ ของอาจารย์ตี๋นะครับผมเนาะ 14 งวดหลังสุดครับ ขึ้นบน 12 งวด ลงล่าง 2 งวดนะครับ วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋แปดริ้วครับ แล้วก็จับคู่กับเขาบ่อยครับผมเนาะ งวดก่อนครับผม เข้าที่ 72 ตรงๆ ครับ <coughs> วันนี้อาจารย์ตี๋แปดริ้วนะครับผมเนาะ เพิ่นจับคู่ให้บนอย่างเดียวนะครับ ส่วนล่างรอก่อนนะครับ ล่างของอาจารย์ตี๋นะครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียว เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับผม เข้ามาเก้างวด งวดที่ 10 บ่เข้า งวดที่ 11 ครับผมเนาะ เข้า งวดที่ 12 ครับผม บ่เข้าครับผม นี่ครับ 12 งวดครับผมเนาะ เข้ามา 10 งวดครับ วิ่งล่างตัวเดียวของอาจารย์ตี๋ รอก่อนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมเนาะ เป็นชุดจับคู่ให้นะครับ แล้วก็วิ่งบนตัวเดียวงวดนี้ครับ ของอาจารย์ตี๋ครับผมเนาะ นี่ครับ 8 เม็ดเดียวครับ วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์ตี๋นะครับ งวดนี้นะครับ 8 เม็ดเดียวครับ ก่อนอื่นครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรก่อนนะครับ เพราะว่าลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะ บางคลิปกะเด้ง บางคลิปกะบ่เด้ง FC ทางช่องกะบ่เห็นครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรครับ งวดที่แล้วให้มาครับ 9 เม็ดเดียวครับ เลขออก 629 ครับ งวดนี้ก็ให้มา 9 นะครับ ของอาจารย์ตีนะครับ ไม่ใช่ของอาจารย์รันพนมไพรครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เดี๋ยวนี่ครับ เอาโทรศัพท์เป็นอะไร นี่ครับผม เลขวิ่งสนามบินน้ำของอาจารย์รันพนมไพรครับ 16 กุมภาพันธ์ 69 ครับ วิ่ง 9 ตัวเดียวครับ วิ่ง 9 ตัวเดียวนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับผมเนาะ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม โอเค <coughs> แล้วก็มี FC ทางช่องครับผมเนาะ ถามมาว่า พหัส อย่าลืมตามของแม่สระบุรีโค้งสุดท้ายนะ มาครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาดูของแม่สระบุรีก่อนนะครับ โค้งแรกครับผมเนาะ หลังเลขออกครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วแม่ให้เขาที่ล่างเด่นที่ 4 มา 4 ครับผมเนาะ จับคู่บ่เข้าครับผม แต่ว่าแม่ให้ที่ 84 บน เลขออก 48 ล่าง แม่ถูกลอตเตอรี่ 2 ใบครับผม นี่ครับ โค้งแรกนะครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายของแม่สระบุรีนะครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับ บน 4 กับ 6 มาที่ 6 หลักร้อยครับผมเนาะ นี่ครับ ให้ 84 บนออก 48 ล่าง วิ่ง 4 ล่างก็ถือว่ามาครับผมเนาะ งวดก่อนเนี่ยก็ 02 ล่างตรงๆ ครับผม งวดนี้ครับผม งวดนี้ของแม่สระบุรีนะครับ โค้งแรกครับผมเนาะ บนครับเด่นที่ 6 กับ 7 ครับ เลขติดบนครับ 049 ครับ บนจับคู่ 2 คู่ครับ มี 74 กับ 70 นะครับ ล่างเด่นที่ 3 กับ 5 ครับ เลขติดล่างครับ 7 8 9 0 ครับ ล่างจับคู่ให้ 4 คู่ครับ 38 39 58 50 ครับ <coughs> นี่ครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ สำหรับของแม่สระบุรีครับ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายครับผมเนาะ เดี๋ยวผมตามให้ครับ โค้งสุดท้ายรอก่อนนะครับ มาดูของอาจารย์ตีดีกว่าครับ อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับชุด บนนะครับชุดบน พอดีอาจารย์ตีส่งแนวทางมาให้ครับผมเนาะ ชุดบนครับ เดี๋ยว ผมพา FC ทางช่อง มาดูงวดก่อนก่อนดีกว่ามา งวดก่อนนะครับ นี่ครับ17 มกรานะครับผมเนาะ72ตรงๆครับ มาดูงวดนี้นะครับชุดบนของอาจารย์ตีครับ <coughs> ชุดบนงวดที่แล้ว หลักร้อยเข้าใช่ครับหลักร้อยเข้านะครับงวดที่แล้วครับ หลักร้อย036ครับ งวดนี้นะครับงวดนี้บนอย่างเดียวของอาจารย์ตีครับ บนเด่นที่8ครับหลักร้อยมี0ไม่ใช่ มี1มี4มี6มี2ครับ เด่นที่4นะครับ ชุด3ตัวบนนะครับผมเนาะ438 428 138แล้วก็38กับ28ครับเน้นที่438กับ38นะครับเลขฝันครับ2442ครับ ของอาจารย์ตีนะครับผมเนาะ มาครับ แต่มาเขียนแนวทางของอาจารย์ตีให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ แนวทางของอาจารย์ตี ทำไมเป็นอย่างนี้โทรศัพท์ มาครับ อาจารย์ตีแปดริ้วนะครับผมเนาะ <coughs> อาจารย์ตีแปดริ้ว ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมเป็นแบบนี้ เด้งไปเด้งมาอยู่ โทรศัพท์เริ่มบดีแล้วครับผม โทรศัพท์เริ่มบดีแล้ว เด้งไปเด้งมาเองครับผมเนาะ เอานี้เลย เอา ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ อาจารย์ตีแปดริ้วครับ บนครับ เด่นที่ 8 นะครับ หลักร้อยครับ หลักร้อย หลักร้อย มี 1 มี 4 มี 6 มี 2 ครับ เด่นที่ 4 นะครับ ชุด 3 ตัวมี 4 3 8 4 2 8 1 3 8 ครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวมี 38 เอาโทรศัพท์ กับ 28 ครับ ทำไมเป็นแบบนี้อีกแล้ว ชอบเป็นแบบนี้ เน้นที่ 438 กับ 38 นะครับ เลขฝันครับ เลขฝัน 4224 ครับ 16/2/68 ครับ <coughs> มาครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ โอเค ตรงกันอยู่ มาแคปหน้าจอของอาจารย์ตีครับผมเนาะ นี่ครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ งวดนี้ครับ เด่นที่ 8 นะครับ บนเด่นที่ 8 ครับ หลักร้อย 1 4 6 2 เน้นที่ 4 ครับ 438 428 138 ครับ 38 28 เน้นที่ 438 กับ 38 ครับ เลขฝันครับ 4224 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม <coughs> กับสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ